แล้วนักเรียนในฝัน เราพูดถึงครูพูดถึงโรงเรียนพูดถึงการบริหารจัดการ นักเรียนในฝันอย่างนักเรียนต้องฟังครูก่อนดีไหม
สองคนนี้คือตัวอย่างนักเรียนในฝันของของดิฉัน
อืม
แล้วก็เป็นนักเรียนถ้าตัวเองสอนเนี่ยก็จะฟังความคิดเห็นของเด็กให้เด็กแสดงความคิดเห็นให้เด็กกล้าพูดกล้าแสดงออกและในขณะเดียวกันเนี่ยคิดว่าสิ่งที่เขาควรจะต้องมีมากๆเลยจากนักเรียนในฝันคือมีวินัยในตนเอง
อืม
คำว่าวินัยตนเองก็คืองานถึงแม้จะเยอะก็จริงหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันต้องมีลำดับไม่มีครูคนไหนหรือในโรงเรียนไหนที่ให้งานพร้อมกันล่ะค่ะแต่เด็กต้องเรียงลำดับอะไรก่อนว่ามันมาก่อนหลังลำดับอย่างไรเมื่อเรารู้จักจัดสรรชีวิตของเราได้ตั้งแต่ในวัยเด็กนะคะต่อไปเราก็จะเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพจะต้องทำก่อนว่าทำหนึ่งสองสามไม่ใช่ทิ้งไว้ก่อนอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับความมีวินัยตัวเองอันที่สองก็คือจะต้องมีคิดเป็นคิดถูก
อืม
คิดเป็นเนี่ยสำคัญแต่คิดถูกได้ยิ่งสำคัญกว่าและที่สำคัญที่เด็กไทยยังไม่ค่อยมีคือคิดแบบวิพากษ์วิจารณ์
อืม อืม
อาจารย์เด็กนะคะเนี่ยทศพลเนี่ยเป็นตัวอย่างของเด็กที่กล้าคิดกล้าทำแต่ถามบอกว่าถ้าหลุดออกไปจากตรงนี้แล้วจะเกิดอะไรขึ้นกับเขาไหม
อืม
ถ้าผู้ใหญ่ไม่เข้าใจเขาจะเกิดอะไรขึ้นกับเขาไหม
อืม
ความคิดที่เขาแสดงออกมาเนี่ยไปกระทบกับใครหรือเปล่าถ้าเราเป็นผู้ใหญ่ที่เปิดใจกว้างเราจะมองเด็กว่าชื่นชมเด็กคนนี้ว่าโอ้คิดเป็นคิดเก่งนี่คือตัวแทนของเด็กไทยนะคะอันนี้เป็นสิ่งที่อยากให้ทำและสิ่งสำคัญก็คือต้องมีจิตสำนึกที่ดีต่อสังคมเด็กในฝันเนี่ยนะคะจะต้องเป็นเด็กที่มีจิตสำนึกที่ดีต่อสังคมในแง่ที่ว่าเด็กบางคนเนี่ยมาจากครอบครัวดีนะคะเคยมีลูกศิษย์ ลูกศิษย์ลูกศิษย์ดิฉันนะคะขับฮอนด้าปิลุสเพราะพ่อเป็นเจ้าของโรงงาน
โอ้
ใส่รองเท้าคู่ละ สามพัน
อืม
ถามว่าเมื่อเมื่อขณะที่เขาทำตรงนี้ได้เนี่ย ถ้าเขาจบออกไปด้วยเงินที่ไม่ได้เป็นเงินของพ่อของพ่อแม่เขาเนี่ยแล้วไปรับราชการหรือทำอะไรเนี่ยเขาจะสามารถจะดูแลเงินที่ประมาณอยู่ในเรือนหมื่นเนี่ยได้พอใช้ไหม
อืม
อันนี้อันนี้เป็นสิ่งสำคัญนอกจากเด็กจะต้องมีจิตสำนึกแล้วเด็กจะต้องรู้จักภาวะเศรษฐกิจด้วยไม่ใช่ว่าเรารวยแล้วเราต้องทำตามนั้นจริงค่ะเขามีสิทธิ์ที่จะทำได้
ฟังดูก็ไม่อยากให้เด็กเป็นนกแก้วนกขุนทองเลยครับ
แน่นอนค่ะไม่ชอบเลยไม่ชอบเลยเพราะทุกอย่างเวลาที่สอนหนังสือจะบอกเด็กเลยบอกว่าการเรียนที่ถูกต้องนั้นต้องเข้าใจก่อนถึงจะจำได้
อืม
ถ้าเริ่มด้วยความจำนักเรียนจะต้องใช้จำไปตลอดแต่ถ้าเมื่อไหร่เข้าใจแล้วคิดตามกับกระบวนการที่เราอ่านหรือคิดไปตลอดเวลาพร้อมกันเนี่ยสิ่งที่เราจะได้จะต้องคิดไปเอ๊ะทำไมเขาพูดอย่างนี้ทำไมเขาบอกอย่างนี้เอ๊ะทำไมมันไปอย่างนี้แล้วมันจะไปอย่างนี้ได้หรือเปล่าและทำไมตรงนี้จะไปตรงไหนเพราะนั้นต้องคิดตลอดเวลาในการเรียนการสอน
ตกลงเด็กก็คิดต่างกับครูได้
ได้ค่ะ
ครูต้องยอมรับด้วยว่าเขาอาจจะมีความเห็นที่ต่างกับเรา
ได้ค่ะ ใช่ค่ะ
ตกลงตกลงเด็กดีหรือว่าเด็กในฝันไม่ใช่เด็กเรียบร้อยแต่งกายตามระเบียบเชื่อฟังครู
แน่นอน ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ค่ะ
เรียนเก่งท่องเก่งคะแนนดีไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ค่ะ นักเรียนเคยถามบอกว่าอาจารย์ไมค์ไหมครูชอบเธอที่เธอเธออาจจะใส่ตุ้มหูก็ได้เธออาจจะทำไว้ผมยาวก็ได้แต่เธอมีความคิดไหมถ้าเธอคิดเป็นเครื่องแต่งกายไม่ได้เป็นตัวบอกนี่เป็นคนทันสมัยมากเลยค่ะพอบอกเด็กเลยบอกว่าครูไม่เคยมองเธอที่ตรงนั้น
อืม อืม
จะบอกเด็กว่าจริงๆแล้วเธอมีทั้งสองด้านคือด้านดำกับด้านขาวบางวันนี้เธอหันด้านดำให้ครูครูก็จะมองเธอว่าเธอมีด้านขาว
อืม
วันนี้ครูหันด้านขาวให้เธอเธอต้องมองครูว่าครูมีด้านดำ
อ๋อ
เราจะสอนเด็กอย่างนี้ค่ะดูเหรียญสองด้านเด็กบอกว่าถ้ามีอาจารย์เมื่อวานเนี่ยค่ะเพิ่งพูดกันถามว่าทำไมจะมีครูคิดอย่างอาจารย์สักกี่คนอาจารย์เป็นหนึ่งในคนหนึ่งที่ที่คิดไม่เหมือนคนอื่น
ดูเหรียญสองด้าน อืม น่าสนใจผู้ปกครองครับ เด็กในฝัน
เด็กในฝัน ก็อย่างน้องสองคนนี้ก็คือตัวอย่างนะครับผมผมเชื่อว่าในยุคปัจจุบันเนี่ยพ่อแม่คงสร้างสมดุลในตัวเองมากขึ้นแล้วว่าไม่ไม่จำเป็นต้องอยู่ในโอวาทแบบ กระดิกไปไหนไม่ได้เลยนะครับมันเปิดกว้างเพราะเราต้องการให้เด็กรู้จักคิดเราก็ต้องยอมรับแนวคิดของเขานะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยพ่อแม่ก็ต้องปรับตัวซึ่งซึ่งส่วนใหญ่ผมเชื่อว่าก็ปรับตัวแหละนะครับหวังว่าน้องสองคนเนี่ยคือค่าเฉลี่ยของเด็ก นะครับเพราะว่าอยากอย่างน้อยอย่างน้อยต้องเป็นค่าเฉลี่ย
อยากให้เป็นค่าเฉลี่ย ไม่อยากจะให้กลายเป็น
นี่เป็น
มีไม่กี่คนที่เป็นอย่างนี้อ๋อ
มีไม่กี่คนที่เราเลือกมาซึ่งซึ่งไม่ควรจะเป็นอย่างนั้นนะครับเพราะฉะนั้นตัวตัวค่าเฉลี่ยมันดีขึ้นเนี่ยผมเชื่อว่า มันก็จะทำให้การเปลี่ยนแปลงมันมันถูกผลักออกจากเด็กมากขึ้นผลักผลักดันจากฝั่งเด็กเพราะว่าเด็กคือผู้ใช้บริการการศึกษานะครับ นะคือลูกค้าถ้าจะมองในในมุมหนึ่งเพราะเราต้องฟังเสียงลูกค้าฟังเสียงลูกค้าแล้วลูกค้ารุ่นใหม่เนี่ยเขามีแนวคิดมีอะไรมาเพราะว่าถ้าอาจารย์ดูย้อนไปตั้งแต่พ่อแม่สมัยใหม่นี่นะครับเวลาตั้งแต่ตั้งครรภ์เลยนะครับบำรุงกันน่าดูอ่านตำรับตำราทุกอย่างออกมาอย่างดีเปรี้ยงนะครับเลี้ยงลูก
อืม อืม
ทุกอย่างครบบำรุงเต็มที่เหมือนรถสปอร์ตเลย แต่งกันเต็มที่แล้ววันหนึ่งก็ขับรถไปส่งใน ระบบการศึกษาซึ่งถ้ายังไม่ได้ปรับให้ทันเนี่ยเหมือนรถสปอร์ตไปวิ่งบนทางเกวียนนะฮะอาจารย์
อืม อืม
รถพัง
อืม
นะครับแต่คราวนี้ทางเกวียนมันก็เปลี่ยนยากเพราะเราเข้าใจว่ามันเป็นเรื่องตรงนั้นแต่ตรงนี้
ครับ ทีนี้ผู้ปกครองบางคนอาจจะเถียงคุณทศพลว่าไง ว่านักเรียนในฝันเนี่ย
ครับ
จะต้องเป็นนักเรียนที่เรียนหนังสือเก่ง แล้วก็ได้คะแนนท็อปตลอดสี่หรืออะไรเกือบสี่
ครับ
ขณะเดียวกันต้องสอบเข้ามหาลัยที่มีชื่อเสียงได้อ่าผู้ปกครองบางคนบอกรถสปอร์ตมันก็ต้องคิดกันคิดกันอย่างนั้นเนี่ย
ครับ
แล้วก็เป็นเด็กเรียบร้อยเชื่อฟังพ่อแม่ไปเรียนหนังสือตามปกติไม่เคยมีเรื่องมีราวอยู่ในวินัยเชื่อฟัง
ผมว่าสมดุลนะคือในเรื่องความเรียบร้อยหรือการเรียนในระดับ มาตรฐานที่เราคิดว่ารับได้แต่ถ้าอย่างในฝันขนาดนั้นเนี่ยต้องถามกลับนิดนึงว่าผู้ปกครองเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า
อืม
เป็นอย่างนั้น ร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเปล่ามันคงมันคงต้องต้องดู
ในขณะที่เราแสดงความคิดเห็นนะคะ เราต้องดูด้วยว่ามันไม่ได้เป็นการก้าวร้าวอะค่ะเด็กบางคนแสดงความคิดเห็นผิดผิด
อืม อืม
ไม่ไม่ได้หมายความว่าเด็กทุกคนแสดงความคิดเห็นแล้วเด็กคนนั้นเก่งมีความคิดเป็นของตัวเองแต่ในขณะเดียวกันเราก็สามารถรู้เลยว่าเด็กคนนี้แสดงความคิดเห็นที่ไม่ถูกต้องออกมาแล้ว
ครับอืม
เป็นการก้าวร้าวบางทีเขาอาจจะใช้คำว่าแสดงความคิดเห็น เป็นอารมณ์ของตัวเองไม่ถูกต้อง
แล้วความคิดเห็นประเภทที่ วิเคราะห์และตั้งข้อสังเกตขณะเดียวกันตั้งคำถามในใจอยู่เรื่อยว่าทำไมถึงต้องเป็นอย่างนี้ทำไมถึงต้องเป็นอย่างนั้นเนี่ยคิดว่าอย่างนี้เป็นนักเรียนในฝันไหม
ค่ะ ใช่เลยค่ะก็คือใครบอกว่าถ้าเรียนวิทยาศาสตร์มาเพื่อจะไปเป็นหมอไปเป็นอะไรเนี่ยไม่ใช่วิทยาศาสตร์สอนให้เรารู้จักคิด
อืม
ทดลองตั้งคำถามแล้วก็รู้จักหาข้อมูลต่างๆมันใช้กับชีวิตได้ตำราเรียนทุกทุกตำราเรียนมีความหมายกับเราหมดไม่ใช่ว่าเราจบไปแล้วไม่ได้ทำงานด้านนี้แต่มันทำให้เราเป็นคนมากขึ้นนะคะมันกลั่นให้เราเรียนมาลำบากก็จริงแต่ว่า
อืม อืม
กว่าเราจะผ่านอุปสรรคนั้นไปได้เราเราผ่านไปได้ด้วยความตั้งใจแล้วเวลาเราไปทำงานเนี่ยมันมีปัญหามากกว่านี้เราก็จะไม่ท้อแท้
ครับ อืม
สำหรับที่บอกว่าเด็กใช้ความคิดเห็นเนี่ยวิเคราะห์ค่ะหนูว่าปัจจุบันมีมากแล้วค่ะเพราะว่า
อืม
ในฐานะที่เป็นเพื่อนๆของหนูอะไรเงี้ยค่ะก็คือถ้าเราไม่ชอบอะไรเราก็จะมา มาพูดกันว่าเนี่ยไม่ไม่ดีนะอย่างเงี้ย
อืม
ทำไมถึงเป็นอย่างนี้หรอมันเกิดมาจากอะไร
อืม อืม
แล้วทำยังไงถึงจะแก้ปัญหาได้ก็คือเด็กไทยทุกคนตอนนี้คือจากการที่เป็นเพื่อนกันหรือว่าวัยเดียวกันก็จะทราบแล้วว่าเปลี่ยนไปแล้วอะค่ะคือกล้ามากขึ้น
ครับทศพลบอกคำถามเมื่อกี้อย่างใจเลยเมื่อกี้ได้ยินแว่วแว่วแว่ว
ก็คือ วิเคราะห์ตั้งข้อสังเกตตั้งคำถามและเสนอว่ามันควรจะเป็นยังไง ถ้ามีปัญหาอย่างหนึ่งมันไม่ดีมันเสีย ถ้าเป็นคุณคุณจะแก้ยังไงแล้วคุณจะเสนอแนวทางแก้ไขอย่างไรนะครับและที่บอกว่าเด็กในฝันเนี่ยผมเห็นด้วยทุกประการเลยเพียงแต่ว่า
อืม
สรุปนิดเดียวนะครับมัชฌิมาปฏิปทา
อืม
นะครับตามหลักของพระพุทธศาสนาคือทางสายกลาง นะครับผมว่าเป็นหลักการที่ลงตัวที่สุดผมว่าเราละเลยกันไปนะครับปฏิรูปการศึกษาที่ผ่านมาเราไปเอาแบบอย่างของตะวันตกซึ่งจริงแล้วในหลักการของพระพุทธศาสนาเนี่ย ถ้าไปดูในหลักการของการศึกษาตามแนวของพระพุทธพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นหลักการที่เรากำลังจะปฏิรูปไปสู่จุดนั้นทั้งหมดเลย
อืม
นั้นผมมองว่าถ้าเกิดเราทำตามกระบวนการอย่างนั้นมาตั้งแต่ต้นเนี่ยปัญหามันจะไม่เกิด จนถึงปัจจุบันนี้นะครับและที่บอกว่าเด็กปัจจุบันมีบางคนใส่สินค้าใช้สินค้าแพงๆใช้สินค้าต่างประเทศทำไมเขาถึงทำอย่างนั้น เพราะว่าเขาไม่รู้ว่าประเทศไทยตอนนี้เกิดอะไรขึ้น
อืม
มีนะครับผมว่ามีบางคนไม่รู้ด้วยซ้ำวิกฤตเศรษฐกิจคืออะไร ทำไมสถาบันการเงินต้องปิดกิจการทำไมนักธุรกิจถึงต้องฆ่าตัวตาย
อืม
ทำไมคนถึงบอกว่าเราลำบากก็ผมไม่เห็นลำบากเลยอ่ะ
อืม
แล้วครูในโรงเรียนก็ไม่สอนด้วยว่าเศรษฐกิจตอนนี้เราเป็นแบบนี้เป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้คือก็ก็ย้อนกลับไปประเด็นว่าสอนในตำราไม่ได้สอน
ครับ
อืม
ข้างนอกตรงนี้ผมเชื่อว่าทุกคนถ้ารู้ว่าประเทศชาติเราเป็นแบบนี้ เขาจะไม่ทำสิ่งเหล่านี้ถ้ารู้ว่าประเทศชาติเรา ขาดดุลการค้าเขาจะไม่ซื้อของต่างประเทศนะครับรู้ว่าประเทศชาติเราประสบภาวะวิกฤตเขาจะร่วมมือกันหาทางแก้ไข
ครับ
เด็กไทยวันนี้รู้เรื่องการเมือง มากกว่าที่ผู้ใหญ่คิด
คือฟังฟังดูอย่างนี้เนี่ยนะโอ้น่าสนใจมาก
นะครับ
อย่างเช่นกรุงศรีอยุธยาเคยแตกเมื่อเมื่อ ครั้งที่สองเมื่อไหร่
ครับ
ครูก็มักจะถามว่าแตกพศเท่าไหร่เราก็บอก
เมื่อไหร่
สองพันสามร้อยสิบมั้ง
สามร้อยสิบ
ก็จำก็ได้แค่นั้น แต่ถ้านักเรียนในฝัน ควรจะตั้งคำถามอะไร
หนูถามเลยว่า
แตกเพราะอะไร
แตกเพราะอะไรจริงๆทำไมทำไมถึงแตกแล้วใครเป็นคนทำให้แตก
แตกเพราะอะไรทำไมถึงแตก อืม
แล้วสาเหตุใหญ่มันมาจากอะไร หนูจะไม่
อืม
ถ้า
มายเรื่องพศอะไรเลย
ถ้า
ไม่จำเป็น
<laughs>
นักเรียน
เลย
สมมุติอาจจะอันนี้จะต้องขออภัยนะครับถ้าสมมุติว่านักเรียนเป็นทหาร
อืม
ในกรุงศรีอยุธยา แล้วมีคนคนหนึ่งบอกว่าชื่อพระยาตาก
อืม
มาชวนนักเรียนบอกเราหนีกันเถอะแล้วเราค่อยกลับมากู้เอกราชเราอยู่เราตายแน่
อืม
นักเรียนจะหนีไหม
โอ้น่าจะวิเคราะห์อย่างนั้นว่าเราจะหนีหรือเราจะ
นะครับ
ใช่
ครับหรือว่า
ทำไง
แล้วนักเรียนจะทำยังไงถ้าอยู่ในสถานการณ์นั้นๆถ้านักเรียนเป็นชาวบ้านธรรมดาหรือเป็นทหารหรือเป็นผู้ปกครอง
หรือเป็นกษัตริย์เป็นอะไรก็แล้วแต่หรืออาจจะเป็นพระยาตากนักเรียนจะหนีไหม
หรือแม้แต่ว่าเป็นช้างเป็นม้าเป็นอะไรก็ได้อยู่ที่
อะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม
เราแบบ เราให้เขาคิดอะค่ะ
และที่สำคัญที่สุดนะครับสำหรับประวัติศาสตร์คือต้องเปรียบเทียบกับเหตุการณ์ปัจจุบันให้ได้
ปัจจุบัน
อืม
ว่า
เรียนประวัติศาสตร์เพื่อมาเรียนปัจจุบัน
เอ๊ะ เราจะมีโอกาสที่จะเสียกรุงแบบนั้นอีกไหม ถ้ามีจะเสียแบบนั้นหรือเปล่าจะโดนทหารบุกยึดถึงเมืองหลวงจับประชาชนไปหรือจะเสียในรูปแบบอื่นๆเช่นทางวัฒนธรรมทางเศรษฐกิจทางศีลธรรมจรรยาถ้าวิเคราะห์ได้ตรงนี้ผมว่าเรียนประวัติศาสตร์สนุกมากครับ
มันแค่เปลี่ยนฉากเท่านั้นนะคะแต่ว่าเรื่องราวเหมือนเดิมแต่ว่าเปลี่ยนฉากเปลี่ยนฉากจากอันนั้นมาเป็นเศรษฐกิจไม่ดีคนไทยใช้ของนอกอะไรต่างๆขณะที่เราเนี่ยจะทำตามฝรั่งแต่ว่าฝรั่งเนี่ยกำลังทำตามเราอยู่ตอนนี้
อืม อืม
เราอยากจะเปลี่ยนไปเรียนแบบไวท์บอร์ดเรียนแบบมัลติมีเดียขณะที่ฝรั่งกำลังคิดว่าไม่เอาแล้วอยากจะเปลี่ยนมาเรียนแบบชอล์กมั่ง
คุณครูครับ ผมสังเกตดูไหมครับ
ค่ะ
แทนที่ผมจะตั้งคำถามให้เขา
ค่ะค่ะ
ผมถามเขาก่อนว่าถ้าเรื่องเสียกรุงนั้นเราควรตั้งคำถามอะไรเขาจะตั้งเองได้ดีกว่าที่เราคิดอีก
ค่ะ ค่ะ
แล้วขณะเดียวกันถ้าผมเป็นครูผมก็จะบอกว่านักเรียนช่วยตอบที่ตัวเองตั้งด้วยได้ไหม
ได้ค่ะ
อย่างนี้เนี่ยจะเป็นวิธีการอย่างไรถ้าถ้าคิด
เนี่ยค่ะที่เขาพูดมาเมื่อกี้ได้ฟังเขาก่อนเข้ารายการนะคะบอกเขาไม่ชอบเด็กเป็นศูนย์กลางเลยแต่วิธีการนี้ค่ะคือสิ่งที่ครูใช้ในการการทำโดยเด็กนะคะแทนที่จะบอกว่าครูตั้งคำถามอะไรให้เด็กคิดออกมาเนี่ยค่ะเขาเป็นศูนย์กลางแล้วแล้วก็แสดงความคิดเห็นแต่สิ่งที่เราทำก็คือเมื่อเขาแสดงความเห็นคนที่หนึ่งคิดอย่างนี้คนที่สองคิดอย่างนี้คนที่สามคิดอย่างนี้ เรารวมกันเราคิดว่าเป็นไงครูอาจจะเป็นคนรวบรวมประเด็นที่สำคัญมาให้ได้เพราะฉะนั้นบทบาทของครูจะอยู่ตรงนั้นแหละค่ะเขาบอกเขาไม่ชอบแต่จริงๆเขาทำในเรื่องของเด็กที่เป็นศูนย์กลางได้ดีเขาเข้าใจวิธีการนะคะ
อืม ครับ อืม
สมมติว่าหนูเรียนแบบ child center มาอย่างเงี้ยแต่ว่าอาจารย์สองท่านเนี่ยต่างกันมากเลยอาจารย์ท่านหนึ่งให้งานแล้วก็บอกไปค้นคว้าเอาไปหาตำราเรียนกับอีกอาจารย์ท่านหนึ่งตั้งคำถามแบบอาจารย์ว่าถ้าเป็นอย่างนี้จะทำยังไง ถ้าทำอย่างนี้แล้วผลมันจะเป็นยังไงทุกคนหนูว่าไม่ว่าจะฉลาดหรือว่าจะเก่งหรือว่านักเรียนที่เรียนธรรมดาทุกคนมีความคิดของตัวเอง
อืม